คน ห่วงไปแล้ว ไอ้หล่อนปะน่ะ ไอ้บอก โอ้โหตอนหวานไม่เรียกอ่ะ ตัวหวานแล้วนะอย่างงี้ดิ <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่3-4 ตัวก็ยังดี
ทำไมจะไม่เกี่ยว
ไปไหนอีกอ่ะ
ที่ตรงไหนตัว
โอ้ออกหมดแล้วมั้ง
ปลาเหลือตัวปลา
โอ้โห 3-4 ตัวก็เอา อยู่ที่เผามีนะ โอ้โหกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยพี่ยาโดดขึ้นมาบนบกเนี่ย จะโดดลงไปเอาไหมเนี่ยกุ้งเนี่ย โอ้ยเกี่ยว ไปแล้วกุ้ง ขึ้นมาแล้ว โอ้โห หลอนมั่ง กระบอกมั่ง อ๋อ ได้บอกกี่ตัวเนี่ย2โอ้สวยเลย แกะดีกว่า ด้วยนี่ บอก
ตัวเดียวไง
ได้กุ้ง2 ตัวหลุดไปตัวเหลือตัว ปลากระบอก อย่างน้อยก็มีปลากระบอกไว้เกี่ยวเบ็ดละ นี่อันหนึ่ง และสำหรับท้ายคลิปนี้สุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปถึงไหนเนี่ย เอาละ